ในโลกของวิทยาศาสตร์ ความลับบางอย่าง อาจจะดีกว่าที่จะไม่ถูกค้นพบ แต่ถ้าความลับนั้นทำให้คุณมีพลังเหนือมนุษย์ มันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาล และในวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสามสาม กับหนังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่เปลี่ยนแนวทางของหนังสยองขวัญไปตลอดกาล The Invisible Man หรือมนุษย์ล่องหน เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ค้นพบวิธีทำให้ตัวเองล่องหน แต่กลับไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อเขาค้นพบพลังล่องหน เขากลับสูญเสียทั้งความเป็นมนุษย์ และความคิดที่ดีงามไปพร้อมๆกัน พลังที่ไม่มีขีดจำกัด จะทำให้ใครบางคนสูญเสียตัวตนหรือไม่ หรือจะทำให้พวกเขากลายเป็นสิ่งที่เรากลัวที่สุด วันนี้คุณจะได้รู้ ขอเชิญต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังเล่าเอง ขอเชิญพบกับ The Invisible Man หนึ่งเก้าสามสาม ในยุคที่เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เริ่มเติบโตอย่างรวดเร็ว Dr. Griffin นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นอัจฉริยะในด้านวิทยาศาสตร์การทดลองและวิจัยทางชีวภาพ ได้อุทิศชีวิตเพื่อการศึกษาค้นคว้าหาความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่เคยมีใครเข้าใจมาก่อน เขาหมกมุ่นอยู่กับการค้นหาวิธีที่จะทำให้ร่างกายมนุษย์ล่องหนได้ ซึ่งในช่วงเวลานั้น การทำให้ร่างกายล่องหน หรือกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ถือเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้ หรืออย่างน้อยก็ไม่เคยมีใครพยายามจะทำให้เป็นจริงได้ แต่ Dr. Griffin ไม่เพียงแต่เชื่อว่าเขาสามารถทำมันได้ แต่เขายังตั้งเป้าหมายว่าจะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการเปิดเผยวิธีการนี้ให้กับโลกภายนอกด้วย เขาเริ่มต้นจากการใช้สารเคมีและการทดลองที่ล้ำหน้าในยุคนั้น ท้ายที่สุด เขาก็พบวิธีที่สามารถทำให้ร่างกายของเขาล่องหนได้สมบูรณ์ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ ผลที่ตามมา ไม่เพียงแต่เขาจะหายตัวไปจากสายตาคนอื่นๆ แต่การกระทำนี้กลับทำให้เขาตกอยู่ในสภาพที่เหนือการควบคุม สิ่งที่เริ่มต้นจากความตั้งใจจะเป็นการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ กลับกลายเป็นการทดลองที่ทำลายชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขาค้นพบว่าเมื่อเขาทำให้ร่างกายล่องหน สติและความคิดของเขากลับเริ่มหายไปพร้อมกัน เขากลายเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป การที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นเขาได้ทำให้เขาสามารถกระทำสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในสังคมมนุษย์ทั่วไป แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับกลายเป็นอาชญากรที่ไม่มียับยั้งชั่งใจ หนึ่งในจุดพีคของเรื่องคือ เมื่อ Dr. Griffin ใช้พลังที่เขามีในการทำร้ายคนอื่นโดยไม่ลังเล เขาก่อเหตุการณ์สยองขวัญหลายครั้ง โดยไม่เคยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขา แม้แต่คนที่เขารักและใกล้ชิดที่สุด ก็ไม่สามารถมองเห็นเขาได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสูญเสียทุกสิ่งที่เขาเคยรักและเคยถือว่าเป็นความเป็นมนุษย์ที่สำคัญที่สุด กรณีของ Dr. Griffin เป็นการเตือนให้เห็นว่า พลังที่ไม่มีขีดจำกัดสามารถนำไปสู่หายนะได้ เขาทำลายตัวเองในขณะที่พยายามจะทำลายผู้อื่น การที่เขาใช้ความสามารถในการล่องหนเพื่อหาประโยชน์จากมัน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียความเป็นมนุษย์ของเขาเอง เขาสูญเสียความสามารถในการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก และในที่สุด เขาก็ไม่เหลืออะไรเลย นอกจากความว่างเปล่าในจิตใจ และความพินาศของตัวเขาเอง หนึ่งในฉากที่สำคัญที่สุดในหนังคือ การที่ Dr. Griffin พยายามจะทำลายทุกสิ่งรอบตัวเขา รวมถึงการฆ่าคนที่เคยเป็นเพื่อนและคนที่เขารัก เขาตระหนักดีว่าไม่มีใครจะสามารถหยุดเขาได้ เพราะเขาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และการที่เขาสามารถเดินทางไปทุกที่ โดยไม่ถูกจับได้ทำให้เขามีอำนาจเหนือคนทุกคน แต่ความจริงแล้ว ความสามารถที่เขามีไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเลย กลับกัน มันทำให้เขาสูญเสียทุกสิ่ง เมื่อเรื่องราวดำเนินไป ความสูญเสียที่ Dr. Griffin ต้องเผชิญคือ การสูญเสียความเป็นมนุษย์ของเขาเอง เขาต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่สำคัญที่สุด เมื่อเรามีพลังมากมายขนาดนี้ เราสามารถควบคุมมันได้จริงหรือไม่ และการใช้พลังนั้นไปในทางที่ผิด จะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร นี่คือคำถามที่ไม่มีคำตอบที่ง่าย และเป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงความอันตรายของการใช้พลังโดยไม่รู้ขอบเขต การเปิดเผยตัวตนของ Dr. Griffin ที่ไม่สามารถหยุดตัวเองได้ จึงเป็นการสะท้อนถึงคำเตือนที่เราควรระมัดระวัง ไม่ให้พลังที่เราได้มา กลายเป็นสิ่งที่ทำลายตัวเราและทุกสิ่งรอบตัวเรา และนี่ก็คือจุดอันจบของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสะพรึงกลัว Dr. Griffin ใช้พลังของเขาในการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีค่าในชีวิตของเขาเอง จนสุดท้ายเขาก็ต้องจ่ายราคาที่สูงที่สุดสำหรับการทำลายตัวเอง แต่คำถามคือ หากคุณมีพลังแบบนี้ คุณจะทำอย่างไร จะยึดมั่นในความเป็นมนุษย์ หรือปล่อยให้พลังนั้นทำให้คุณกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ในโลกของ The Invisible Man พลังอำนาจไม่ได้หมายความว่าเราเป็นผู้ชนะเสมอไป แต่บางครั้งมันอาจจะทำให้เราเสียตัวตนไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการหักมุม และความระทึกขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องหนังเล่าเอง เพื่อไม่พลาดสปอยหนังใหม่ และเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า